ก็หลักๆในเรื่องนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดถึงก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งละกันที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นนอกเหนือจากการอัพตัวละครใช่ไหมเพราะว่าใน2รอบที่ผ่านมาที่ผมทำคอนเทนต์มือใหม่เนี่ยก็คือสอนวิธีการอัพตัวละครแล้วก็จุดในการฟาร์มต่างๆรวมถึงการแนะนำในเรื่องของสวมใส่แล้วก็ระบบการอัปเกรดหรือว่าการตีบวกไปแล้วเนาะ การอัปเกรดหรือว่าการตีบวกไปแล้วว่าไอ้ระบบตีบวกเนี่ยมันเพิ่มให้ตัวละครเก่งขึ้นยังไงแล้วระบบไหนมีความสำคัญยังไงบ้างถึงแม้ว่าอาจจะมีในเรื่องของการพูดถึงของสะสมหรือว่าการอัปเกรด relic เนี่ยอาจจะยังไม่เต็มเพราะว่าซีซั่น3เนี่ยมันปรับใหม่มาด้วยใน relic อาจจะใช้ของเก่าเนี่ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำให้เพิ่มละกันแต่ว่าวันนี้หลักๆจะพูดถึงในเรื่องของคอนเทนต์สุดท้ายที่จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นแบบโดยรวมแล้วก็เป็นจุดสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ end game เลยละกันที่เราจะต้องทำเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้กับทุกคอนเทนต์เราเล่นได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นตีบอสแรงขึ้น arena โหดกว่าชาวบ้านเขานั่นก็คือเรื่องของสมุดความรู้ ซึ่งสมุดความรู้เนี่ยมันจะแบ่งแยกออกเป็น2ส่วนนะ2ส่วนส่วนแรกก็คือส่วนของฮีโร่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของไอเทม ถึงแม้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าตัวของสมุดของตัวเองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงอย่างเช่นด้านหน้าตรงเนี้ย 64% แล้วก็ไอเทมเนี่ย 79% แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดูจากตรงนี้เนี่ยไม่ได้นะมันต้องดูเข้าไปให้ลึกมากกว่านั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่ตัวของคอนเทนต์สมุดฮีโร่ก่อนละกัน ตัวของคอนเทนต์สมุดฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าหากว่าเราได้ตัวละครมาใหม่หรือว่าอัพตัวละครให้มันมีความสามารถต่างๆที่สูงมากขึ้นเนี่ยมันจะได้ค่า status โดยรวมที่ส่งผลให้กับตัวละครเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นอย่างเช่นตรงนี้เลยดูโบนัสความรู้ตรงนี้เอาไว้นะครับผมมีเต็มอยู่ที่393ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำได้อยู่ที่161ซึ่ง161เนี่ยเอาจริงเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าข้างนอกสมุดเนี่ยเขาบอกว่าเก็บได้ 64% แล้วตรงนี้แหละเลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าการดูสมุดข้างหน้าเนี่ยดูเปอร์เซ็นต์ข้างหน้าไม่ได้นะครับยังไงเราก็ต้องมาดูข้างในเพราะว่าถ้าจะให้ตรงนี้เนี่ยใกล้เคียงครึ่งหนึ่งก็คือหลักๆต้องทำให้ได้191แต้มแล้วก็คือจะได้สมุดประมาณ 50% แต่นี่ขนาดยังไม่ถึง 50% เลยเราดูของที่มันเพิ่มมาเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมา 20% ป้องกัน 14% พลังชีวิต 12% อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะแล้วลองคิดสภาพว่าถ้าคนทำที่แบบว่าเต็มๆเนี่ยบวกกันไปทีนึง 50% กันเลยทีเดียวนะเกือบ 50% ในทุกๆค่าเนี่ยมันเพิ่มสูงมาก แล้ว เราจะทำในหน้าของสมุดฮีโร่เนี่ยได้ยังไงเพื่อที่จะให้เปอร์เซ็นต์ตัวละครมันเพิ่มขึ้นบ้างอันดับแรกเลยก็คือการได้รับฮีโร่ตัวละครนั้นๆมาจะมีการปลดล็อกตัวละครเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาแล้วในสมุดเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ตัวละคร3ดาวไปจนถึงตัวละคร1ดาวเลยด้วยซ้ำแต่ให้เข้าใจว่าตัวละคร3ดาวเนี่ยเวลาเราปั้นตัวละครหรือว่าปั้นสมุดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ที่สูงกว่าตัวละคร1ดาวหรือ2ดาวอยู่แล้วนะ อย่างเช่นตัวละคร1ดาวเนี่ยได้ตัวละครตัวแรกมาเพิ่มก็จะได้ตัวพลังโจมตีเพิ่มมา 0.2% แล้วแต่ตัวละครอีกบางตัวก็เพิ่ม defense บางตัวก็เพิ่มเลือดแต่หลักๆเนี่ยเอฟเฟกก็จะเพิ่ม3ค่านี้ก็คือโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ3อย่างอันนี้ 0.2% แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวละคร3ดาวเลย ตัวละคร3ดาวเลยเนี่ยแค่ได้ตัวละครขึ้นมาเนี่ยอาจจะได้เท่ากันแต่ว่าในส่วนของอัปเกรดอะไรพวกนี้จะได้สูงกว่านะครับอ่ะอันนี้ในส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากว่าบางคนอาจจะถามถึงเรื่องของตัวละคร collab ที่บางคนอาจจะไม่ได้เล่นตอน collab เนี่ยตัวละคร collab เนี่ยไม่มีในเรื่องของสมุดนะเพราะฉะนั้นความต่างของเรื่องของ collab เนี่ยไม่มีผลแน่นอนอยู่แล้วสำหรับตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาวุธก็ตามนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีผลแน่นอนแล้วทีเนี้ยเราจะทำให้ตัวของสมุดตัวละครเนี่ยเพิ่มได้จากปัจจัยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวละกันอันดับแรกที่พูดไปเลยก็คือได้ตัวละครมานะครับผมรับฮีโร่ก็จะได้มาแล้ว 0.2% อันนี้ก็คือจุดแรกที่เราได้มาปุ๊บก็คือเติบโตเลยจุดที่2นะครับผมก็จะเป็นการวิวัฒนาการตัวละครให้มันขึ้นถึง5ดาวนะครับอ่ะตัวละครถึง5ดาวจะได้เพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็คือทำไว้4ดาวก็คือยังไม่สุดแต่ถ้าเพิ่มขึ้น5ดาวก็จะได้โจมตีเพิ่มขึ้นมาอีก 0.3% ถ้าหากว่าทำคลิปวิตแล้วก็จุดที่3ก็คือการเรียนรู้ skill ปลุกพลังให้ครบ201ช่องซึ่ง ผมจำไม่ได้นะว่า201ช่องเนี่ยมันคือ4ดาวแล้วก็ปลุกพลังเต็มหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าถ้า5ดาวเนี่ยมันจะเกิน201อยู่แล้วตามปกติแต่คิดว่าน่าจะประมาณ4ดาวปลุกพลังเต็มนะครับก็จะได้ในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะหลักๆคนเลยเวลาจะปั้นตัวละครสักตัวหนึ่งเนี่ยให้ความคืบหน้าตรงนี้เพิ่มขึ้นก็คือถ้าเป็นตัวละคร1ดาวก็จะทำไว้แค่4ดาวแล้วก็ปลุกพลังเต็มแต่ถ้าเป็น5ดาวเนี่ย3ดาวเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้น5นะครับ อ่ะยังไงก็ต้องขึ้น5มันคือ5ดาวแบบไม่ข้ามใช่ไหมเอาโอเคก็คือสำหรับ3ดาวก็คือขึ้น5เนาะโอเค5ดาวนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเพราะผมไม่เคยนับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลัก3ปัจจัยที่จะทำให้แต่ละตัวละครเพิ่มความสามารถแล้วก็ status เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราได้มาหรือว่าได้ซ้ำ ก็ถ้าหากว่าเป็นตัวละครที่อาจจะยังได้ใช้หรือว่ายังไม่ได้ใช้ในกรณีที่เราอาจจะยังไม่ได้ไปฟาร์มอย่างอื่นเช่นไปฟาร์มค้อนเพื่อจะตีบวกเพิ่มไปฟาร์มทองเพื่อจะทำค้อนเขียวหรืออะไรพวกนี้แนะนำว่าถ้าคิดไม่ออกก็ให้เอาคูณ3ในแต่ละวันเนี่ยฟาร์มเศษตัวละครเอาไว้แล้วก็มาทำพวกตัวละครพวกนี้ให้ขึ้นเป็น5ดาวก่อนเพราะว่าพวกนี้เดี๋ยวนี้ทำ5ดาวไม่ยากแล้วนะครับก็ได้มาในเรื่องของค่า status พื้นฐานอย่างละ 0.3% อย่างแน่นอนในทุกๆตัว ส่วนในเรื่องของการปลูกพลังเนี่ยแน่นอนว่าหินเนี่ยหายากมากๆนะครับ การทำปลูกพลังให้เต็มแบบ5ดาวตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำปลูกพลังเนี่ยให้ข้ามไปก่อนละกันไม่ต้องสนใจถ้าหากว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้งานก็อย่าเพิ่งไปปลูกมันเลยเพราะสุดท้ายเนี่ยสำหรับตัวละคร3ดาวก็จะไม่ครบอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกตัวละคร1ดาว2ดาวเนี่ยก็คือทำไปเลยก็ได้นะครับพวกตัวละคร1ดาว2ดาวเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ของที่ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าสำหรับ1ดาวนะใช้ของที่น้อยกว่าแต่2ดาวก็คือต้อง5ดาวเหมือนกันหลักๆพวก2ดาวเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยทำ5ดาวได้เต็มทุกตัวอยู่แล้วตามปกติเพราะว่าเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่เราจะฟาร์มและได้ของมาทำ5ดาวได้อย่างแน่นอน2ดาวเนี่ยผมก็จะขอข้ามไปเลยละกันแต่พวกตัวละคร1ดาวเนี่ย มันมีความสามารถที่เราเนี่ยทำ5ดาวแล้วมันได้เพิ่มด้วยแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราทำ5ดาวเนี่ย status เพิ่มน้อย เพิ่มเพียงแค่ 0.1% เองเพราะฉะนั้น5ดาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำกันเพราะมันใช้เศษเปลืองด้วยนะครับเขาจะทำไว้เพียงแค่4ดาวเท่านั้นเพราะว่าตัวละคร1ดาวเนี่ยหากเราปลูกพลังตรงนี้เนี่ย4ดาวก็คือมันใช้แค่31ช่องใช้หินปลูกพลังไม่เปลืองเพราะมันไม่ใช้พวกหินปลูกพลังในตำนานเลยมันใช้แค่หินปลูกพลังธรรมดาที่เราหาได้อยู่แล้วแล้วค่า status เนี่ยมันเพิ่มถึง 0.3% มันเท่ากับการทำ5ดาวตัวละคร3ดาวเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นตัวละคร1ดาวนะก็จะแนะนำให้ทำตรงนี้ไว้ส่วนพวกหินที่จะเอาอัพตัวละคร1ดาวเนี่ยจะใช้หินแบบไหนใช่ไหม พวกหินตัวละคร1ดาวนะครับเดี๋ยวผมขอซอสไปที่ตัวละครที่มีดาวต่ำๆก่อนละกัน อ่ะพวกตัวละครดาวต่ำๆก็คืออย่างเช่นพวกตัวละครพวกนี้เวลาเราอันนี้ปลูกพลัง เวลาเราวิวัฒนาการพวกฮีโร่พวกนี้เขาจะใช้หินตรงนี้นะครับเป็นหินวิวัฒนาการฮีโร่แห่งฝันที่เป็นตัวละครระดับ1ดาวซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้น้อยนะครับใช้ไม่ได้เยอะต่อตัวเนี่ยรู้สึกว่าเท่าไหร่ไม่รู้ไม่เคยนับเหมือนกันอันนี้ก็ช่างมันละกันนะครับแต่ว่าขึ้น4ดาวเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ก็ feel เดียวกับตัวละคร3ดาวขึ้น4ดาวก็คือ320ในขั้น3ไป4ขั้น2ไป3ก็120นะครับส่วนขั้น1ไป2รู้สึกว่าจะ40ก็ประมาณนี้ตัวหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ500บวกๆนะครับส่วนหินตรงนี้หาได้จากไหน โดยปกติเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมี drop ไหม จำไม่ได้แล้วเหมือนกันไม่รู้ว่ามี drop หรือเปล่านะขอดูก่อน มี drop อยู่ จุดแรกมี drop อยู่แต่ drop น้อยมากอันเนี้ยก็คือถือว่าเป็นของแถมในการฟาร์มละกันสลับหินรอยแยกนะครับ แต่ส่วนอื่นๆพวกนี้มันจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่เราเนี่ยเล่นแล้วก็สามารถหาได้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันจะมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเป็นในร้านค้ากิลตัวของคอนเทนต์ใหม่ที่เป็นตีสลาม มีมาให้แลกอยู่แต่มาดูในเรื่องของร้านค้าตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างไหมฮีโร่เททิสไม่มีใช่ไหมฮีโร่เททิสไม่มีเอาโอเคฮีโร่เททิสเนี่ยไม่มีก็คือข้ามไปนะครับ co-op คณะสำรวจ มีไหม โอเคไม่มีครับข้ามไป ตัวของสัญลักษณ์นักล่าอันนี้มีหินแห่งฝันอย่างเดียวนะไม่มีนะครับผมข้ามไปหลักๆก็มีแค่ในร้านค้าสลามนะถ้าอย่างนั้นก็คือจะมีแค่ในร้านค้าสลามแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีคอนเทนต์ตัวนั้นอยู่มันยังไม่มา มันยังไม่ถึงรอบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงรอบตอนวันพุธแหละมันถึงจะให้ดูได้วันนี้ก็เลยอาจจะไม่ให้ดูแต่ว่าในนั้นเนี่ยมีให้แลกอยู่ก็พยายามแลกตรงนั้นไว้ละกันนะครับ มีไหมคอนเทนต์นี่ไงสังเวียนอาณาจักร อ่ะ <coughs> เนี่ยมันจะอยู่ในร้านค้าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับหินวิวัฒนาการฮีโร่แห่งฝัน ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมแนะนำว่าถ้าจะแลกอย่างอื่นนอกจากเพชรนะครับ นอกจากเพชรเนี่ยแนะนำว่าให้แลกอันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเป็นอันที่หายากแล้วก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมันอัพสมุดได้ค่อนข้างเติบโต อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะในส่วนของระบบสะสมสมุดที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น อย่างที่เห็นเปอร์เซ็นต์ที่ให้ดูในสมุดก่อนหน้านี้เลยว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะจริงๆ ถึงแม้ว่ายังทำไม่ถึงครึ่งเลยก็ตามนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าทำไปแค่ 161 ความสำเร็จก็คือได้ status มาประมาณนี้แหละ ถ้าสมมุติว่าเราทำเกิน 50 เปอร์หรือ 70%เนี่ยจะได้ค่อนข้างเยอะมาก แต่ไม่ใช่ 70%ข้างนอกนะ ให้มาดูข้างในนะครับเป็นหลัก ต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงในเรื่องของส่วนของไอเทมกันบ้าง ส่วนของไอเทมเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำง่ายนะครับ จะมีหน้าในการทำเนี่ยทั้งหมด 2 หน้าด้วยกัน หน้าแรกคือส่วนของไอเทมแถบแรก และหน้าที่ 2 ก็คือในส่วนของคอลเลกชันแน่นอนว่าในส่วนของไอเทมแถบแรกกับในส่วนของคอลเลกชันเนี่ยก็จะแยกกันอีกตามปกติ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกับการข้างการขึ้นอยู่กับด้านในด้วย เพราะว่าส่วนของข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นการเก็บรวบรวมไอเทมทั้งหมดภายในเกม เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เปอร์เซ็นต์ข้างนอกเยอะเท่าไหร่ไม่ได้แปลว่าข้างในจะแน่นนะครับ แล้วในส่วนของข้างในเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่ค่อนข้างสำคัญบ้าง อย่างเช่น หากเราทำเปอร์เซ็นต์สมุดดาบมือเดียวได้เยอะๆ ซึ่งจะตันอยู่ที่เลเวล100 นะครับ การอัปเกรดเลเวลขึ้นมา ได้ของ 1 ชิ้น มันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น และเลเวลเพิ่มขึ้น และเมื่อเลเวลเพิ่มขึ้น จะทำให้ตัวของตัวละครที่ติดตั้งดาบมือเดียวเนี่ยสามารถโจมตีแล้วก็แรงขึ้นอีก 10%นะครับ อันนี้ก็จะแยกในส่วนของอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์ก็แยกไปเลย ใส่ดาบ 2 มือ ตัวละครดาบ 2 มือตีแรงขึ้นอีก 10%ใส่ปืนไรเฟิลตัวละครที่ถือปืนไรเฟิลจะตีขึ้นอีก 10%นะครับ ส่วนของธนูตะกร้าไม้เท้าถุงมือกรงเล็บก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ในส่วนแรกที่เราจะต้องทำเพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำง่ายแล้วก็ควรจะทำตั้งแต่เนิ่นๆเลย ถ้าหากว่ามีของให้ทำ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ส่วนอื่นสำหรับตัวละครที่ถือโล่ได้หากเราสะสมโล่ได้ทั้งหมดในเกมปัจจุบันก็ได้แค่เลเวล 82 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้โล่ ติดตั้งโล่แล้วจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 8.2%แต่ถ้าในอนาคตมีโล่เพิ่มขึ้นมาอีกก็อาจจะขึ้นถึง 10%ก็ได้เนาะแล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยส่งผลครบทุกตัวละครเลยก็คือเครื่องประดับ เครื่องประดับเนี่ยเวลาเราใส่แล้วเนี่ยจะได้ในเรื่องของพลังป้องกันเพิ่มมากขึ้น แล้วในเรื่องของพลังป้องกันเนี่ยมีผลในการเล่นหลายคอนเทนต์เลย การเล่นคอนเทนต์เนื้อเรื่องเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าถ้าตัวบางเนี่ยโดนบอลระเบิดหัวทีเดียวตายนะครับ การเล่นคอลอสเซียมป้องกันน้อยโดนเขาตีแป๊บเดียวตายนะครับ การเล่น arena เองก็เช่นกันนะครับ defense น้อยกว่าโดนเขาตีตายง่ายเหมือนกันเนาะ ตรงนี้เลยก็เป็นจุดหนึ่งที่แนะนำว่าควรจะทำไว้ให้เสร็จให้หมดด้วย หากมีนะครับ ส่วนวิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะ ต่อมาในส่วนของ costume นะครับ costume เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน อันดับแรกก็คือ costume ชุดนะครับ costume ชุดเก็บครบเลเวล100 ได้เลือดอีก 10%อันนี้มีผลทุกตัวละคร ไม่ว่าตัวละครนั้นจะใส่ costume หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ก็คือมีผลทั้งหมด ต่อมาในส่วนของอุปกรณ์ก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตี ก็เหมือนกับ costume นั่นแหละนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ส่งผลทั้งหมด ต่อมาก็จะเป็น super costume ตอนนี้เนี่ยอาจจะหาไม่ได้แล้วสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่น แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวระบบก็คงจะกลับมาเปิดให้เล่นตามปกติอีก เพราะว่าตอนนี้มันปิดปรับปรุงอยู่ แต่ให้รู้ว่าถ้าหากว่าเปิดมาใช้งานแล้วเล่นแล้วเนี่ย ถ้าสะสมก็ได้ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะ อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ผู้เล่นเก่าเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยตอนนี้อาจจะหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ์ดเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลย เรื่องของการ์ดเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าหากว่าเล่นไม่เก็บ 100%แน่นอนว่าหาการ์ดไม่ได้จนถึง100ใบแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่การ์ดพวกนี้จะอยู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับ quest ภายใน story ไม่ว่าจะเป็น world หลัก หรือว่าเนื้อเรื่องรอง ตรงนี้เนี่ยไม่ควรเล่นข้าม 100%เด็ดขาด เพราะถ้าเล่นข้ามหรือเล่นไม่ครบเนี่ยแน่นอนว่าการ์ดในเกมนี้หาไม่ได้ แล้วถ้าหาการ์ดไม่ครบ100ใบเนี่ยเวลาเราติดการ์ดไปเนี่ยโจมตีไม่ครบ10เปอร์นี่ก็คือหายไป10เปอร์แล้วนะ อันนี้คือน้อยจริงๆสำหรับคนที่เล่นไม่แบบว่าไม่เก็บ100เปอร์เนี่ยตอนที่ผมเล่นเองอ่ะเอาจริงเนี่ยได้แค่ประมาณ 10-20% เองนะ 10-20%เนี่ยได้แค่เปอร์2เปอร์เองคือมันน้อยมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บ100เปอร์ก็ค่อนข้างสำคัญในเรื่องของการ์ดด้วย ต่อมาในส่วนของสะสม ส่วนของสะสมเนี่ยก็คือถ้ามีทุกชิ้นก็ประมาณนี้นะอย่างนี้ยังขาดอีก2ชิ้นนะครับของสะสมเนี่ยหลักๆเนี่ย1ดาวกับ2ดาวเนี่ยเป็นของที่หาไม่ยากแล้วก็ทำง่ายแต่3ดาวเนี่ยของแพงปัจจุบันทำยากด้วย อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงวิธีการทำตรงนี้เพิ่มเติม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นส่วนของ relic นะครับ relic ปัจจุบันเนี่ยทำง่ายมากแล้วนะครับทำไม่ยากสักเท่าไหร่เนาะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับอ่ะอันนี้จะไปพูดถึงในเรื่องของไอเทมก่อน ต่อมานะครับจะพูดถึงในส่วนของหน้าไอเทมนะวิธีการทำไอเทมพวกนี้ให้เราได้อุปกรณ์พวกนี้มาเพื่อ unlock แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นของแถมสำหรับคนที่ unlock อุปกรณ์แต่ละชิ้นเป็นครั้งแรก เราจะได้ในส่วนของเพชรมาด้วยนะครับผมอ่ะได้ในส่วนของเพชรมาด้วย สมมติว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะมีบางอันที่เขายังไม่ได้ทำบ้างไหมบางอันที่เขายังไม่ได้ทำน่าจะไม่มีแล้วนะส่วนใหญ่ก็คือมีหมดละอ่ะแต่ให้รู้ว่าคือถ้าได้มาเนี่ยก็คือมันจะได้เพชรมาด้วยเป็นครั้งแรกนะยิ่งดาวเยอะยิ่งได้เพชรเยอะนะครับถ้าดาวน้อยก็จะได้น้อยหน่อยส่วนวิธีการทำทำยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวโยงกับการใช้งานในเรื่องของโรงหลอมเหล็กหลักๆเนี่ยจะเป็นจุดเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือการวิวัฒนาการแบบตายตัวนะครับโดยจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอาวุธประเภทดาบมือเดียวที่มีระดับ 1 ดาวนะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยผมยังทำคอลเลกชันได้ไม่ครบ เราสามารถดูได้โดยที่กดที่ไอเทมชิ้นนั้นค้างเอาไว้ มันจะมี detail ของไอเทมขึ้นมา และเราจะสำรวจด้านล่างได้ว่าไอเทมตรงนี้เนี่ยมีความรู้ตรงนี้ครบหรือยัง มีคอลเลกชันครบไหม หรือว่ามีหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่ครบ เราสามารถกดที่รูปสมุดตรงนี้ได้ เพื่อดูว่ามันขาดอะไรบ้าง อย่างเช่นดาบมือเดียว ผมยังไม่ได้ทำขั้น 2 ดาว หรือยังไม่ได้ทำขั้น 3 ดาว เราก็สามารถเอาดาบมือเดียวตรงนี้เนี่ย เข้ามาวิวัฒนาการแบบตายตัว เพื่อที่จะให้ดาวมันเพิ่มขึ้นเป็น 2 ดาว หรือว่าเป็น 3 ดาว เพื่อที่จะไปปลดล็อกสมุด และเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือมีผลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำดาบ 2 มือตะกร้า ไปจนถึงเครื่องประดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการอัพดาวแล้วก็ unlock สมุดในส่วนของตรงนั้น แต่ว่าในเรื่องของการ์ดตรงนี้เนี่ยตะกี้อธิบายไว้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยแนบลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะครับ ในเรื่องของการ์ดว่าการ์ดใบไหน เก็บได้จาก quest ตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ต่อมาในส่วนของของสะสม แล้วก็ตัวของ relic นะครับ จะหาได้จากที่ไหนยังไงบ้าง โดยหลักๆแล้วเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์ที่ถ้าหากว่าเราไม่ค่อยเล่นหรือว่าจริงจังกับเกมนี้มากเท่าไหร่จะค่อนข้างหายากนะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัวของ relic จะได้ของปัจจุบันเนี่ยได้มาจากตัวของ Co-op Expedition ที่จะลงได้สัปดาห์ละ4 Challenge ใช่ไหมสัปดาห์หนึ่ง4 Challenge แต่ประจำวันเนี่ยเราจะมีรอบประจำวันในการลงวันละ 2 รอบด้วยนะครับ โดยวันละ 2 รอบเนี่ยเราสามารถเข้ามาได้ที่โหมดเล่นด้านล่าง เลือกมาที่ Co-op Expedition แบบคณะสำรวจตรงนี้ แล้วก็เลือกสุ่มหาห้องตรงนี้ด้านขวาบนเนาะจะได้รอบหนึ่งในการผ่านด่านเนี่ยอยู่ที่ 75 เหรียญนะครับ ผ่าน 2 รอบก็ 150 เหรียญ แต่ถ้าหากว่าเราเล่นจบด่านแล้วก็มีกล่องให้ซื้อในราคา 100 เพชร เราจะได้กล่องละอีก 50 แต้มนะครับ ตรงนั้นก็คือถ้าซื้อก็จะได้เพชรใช้เพชร 200 ต่อวัน แล้วก็ได้แต้มเพิ่มขึ้นมา 100 ก็จะตีกลมๆว่าวันละ 250 แต้มนะครับพอได้แต้มตรงนั้นมาแล้วเนี่ย เราเข้ามาดูของในร้านค้า เราก็เลือกเลยว่าเราจะซื้อ relic อะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่า relic 3ดาวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะอ่ะ relic 2ดาวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะถูกไม่ใช่ 2 ดาวดิ3ดาวถูกมาก เราเนี่ยจะเลือกซื้อมาอย่างละ 1 อันก่อนก็ได้ ในการที่จะเอาไปปลดสมุดนะครับผมจะไม่พูดถึงในเรื่องของเซตนะ แต่จะแนะนำวิธีการทำว่าทำดาวเพิ่มขึ้นเป็น 4 ดาว 5 ดาวเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ซื้อมานะครับผมอันนี้สมมุติว่าซื้อมา 1 อันเป็น 3 ดาวใช่ไหมแล้วของในการอัพดาวเนี่ยก็จะเป็นตัวของหินอาถรรพ์ระดับสูงตรงนี้นะครับ ใช้จาก 3 ดาวขึ้นเป็น 4 ดาวเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 15ปะ15 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด และจาก 4 ดาวขึ้น 5 ดาวเนี่ยจะใช้ 25 อันในการทำนะครับพอได้หินครบอะไรครบแล้ว ก็กลับไปที่หน้าโรงหลอมเหล็กเลย อ่ะกลับไปที่หน้าโรงหลอมเหล็กการอัปเกรดแล้วก็เลือกมาที่การอัปเกรด relic วิวัฒนาการตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ 3 ดาวไป อัพขั้นแรกขึ้น 4 ดาวใช้ 15 ก้อน และอัพขั้น 4 ดาวขึ้น 5 ดาว 4 ดาวขึ้น 5 ดาว อันนี้คือยังทำไม่ได้เพราะว่าระบบยังไม่เปิดเดี๋ยวจะไปพูดถึงการเปิดระบบด้วย แต่เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยจาก 4 ดาวขึ้น 5 ดาวจะใช้ 25 ก้อน รวมกันทั้งหมด 40 ก้อนนะครับต่อการทำ relic 1อัน แล้วถ้าหากว่าบางคนเนี่ยยังทำ relic ตรงนี้ขึ้นเป็นระดับ 4 ดาวหรือ 5 ดาวไม่ได้ จะทำยังไงได้บ้างนะครับ หลักๆเลยเราก็จะต้องไปเล่นโหมดคอนเทนต์ที่เรียกว่าคณะสำรวจ ซึ่งจะอยู่ในโหมดของการท้าทายมั้งใช่ไหมอ่ะการท้าทายนะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนนี้เลยขวาสุดนะครับ คณะสำรวจตรงนี้ โดยด่านที่เราจะต้องผ่านเนี่ยจะมีอยู่ 2 โซนด้วยกันนะครับ โซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนบอสของด่านที่ 6 เขตที่ 3 ตรงนี้จะเป็นบอสแรกหากเราผ่านบอสของบัตรลักตัวนี้ จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิวัฒนาการ relic จาก 3 ดาวเป็น 4 ดาวได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะทำ4ดาวขึ้น 5 ดาว เราก็จะต้องไปผ่านอีกเขตหนึ่งนั่นก็คือเขตที่ 6 นะครับด่านที่ 3 อันนี้จะเป็นบอสของอารักเน่แน่นอนว่าเราต้องผ่านพวกเขต 4 เขต 5 มาก่อนถึงจะเข้าเขต 6 ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครยังไม่ผ่านก็อย่าลืมมาเล่นด้วย แต่ถ้าใครยังไม่เปิดคณะสำรวจต้องไปเล่นในด่านของ World 13-3 ก่อนนะครับ World 13 World 13ปึ๊บ World 13-3 ก็คือด่านนี้เนาะ World 13-3 จะเป็นด่านนี้เลย แล้วก็ด่านนี้เนี่ยในแผนที่เนี่ยมันจะอยู่แถวๆด้านขวาบน แต่เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเนาะอ่ะเขาไม่ได้จ้างให้เล่นวันนี้ 3 ดาวนะครับ มันจะอยู่แถวๆขวาบนสุดเลย มันจะมีจุดหนึ่งที่มี quest อยู่ให้เราเข้าไป แล้วก็ไปสู้ไปหลบระเบิดนั่นแหละไอ้ quest หลบระเบิดอันนั้นนั่นแหละต้องไปปลดอันนี้ก่อนถึงจะเปิดคณะสำรวจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะทำเกี่ยวกับสมุด relic แนะนำว่าให้ทำอย่างละ 1 ชิ้นเป็น 5 ดาวก่อนนะครับ อย่างเช่นเชิงเทียนอันนึงเป็น 5 ดาว สมุดอันนึงเป็น 5 ดาว ถ้วยอันนึงเป็น 5 ดาว แล้วก็กระดิ่งอันนึงเป็น 5 ดาวก่อน เพื่อปลดล็อกให้ทุกอันในสมุดเนี่ยเพิ่มความสามารถเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์สมุดเพิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันทำดาวง่ายแล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำเป็นเซตก่อนก็ได้ เรื่องของเซตเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังเนาะ เนี่ยเรื่องของ relic ก็จะได้ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเกือบๆ 2%นะครับ หากว่าทำทุกอย่างครบ ตรงนี้ก็ได้เยอะอยู่พอสมควร แต่ถ้าหากว่าใครมองว่าอาจจะดูว่าเอ้ยไม่ได้เยอะเลยนี่ทำไว้แค่4ดาวก็พอเดี๋ยวขึ้น5ดาวขึ้นไปทีละเซตดีกว่า อันนั้นก็ถามว่าดีกว่าไหมก็ดีกว่า เพราะว่าค่า stat ของเซตเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้ในคอลอสเซียมหรือว่าการลุยด่านเนี่ย stat buff เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า แล้วก็ option หลักตรงนี้มันจะดีแล้วเปอร์เซ็นต์ได้สูงกว่า ตรงนี้ก็ค่อนข้างคุ้มกว่าเหมือนกัน ตรงนี้ก็ตัดสินใจเอาละกันว่าจะทำแบบไหนก่อนนะครับอ่ะอันนี้ก็ในส่วนของการทำ relic นะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของการทำของสะสม ของสะสมเนี่ยยากมาก เพราะว่าการที่จะหาของสะสมในปัจจุบันมาสักอันนึงเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะเราต้องไปเล่นในคอนเทนต์ของ Hero Tetris นะครับ Hero Tetris ก็จะอยู่อันนี้เลย โดยการฟาร์มฮีโร่เททิสในแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้คะแนนแล้วแต่นะว่าเราเล่นจบตอนนั้นเนี่ยได้คะแนนสูงสุดเท่าไหร่ ถ้าได้คะแนนสูงสุดตามที่กำหนดแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยก็คือให้ผ่าน 110,000 ก็พอละ เพราะว่าหลังจาก 110,000 เป็นต้นไปเนี่ยในการกวาดด่านซ้ำ1ครั้งเนี่ยมันจะได้แต้มเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ว่าของรางวัลในการรับครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่าอันเนี้ยก็คือได้ตั้ง 3,000 เนี่ยใช่ไหมอ่ะผ่านตรงนี้ได้ถา 3,000 3,000 มันได้แต้มไปแลกเยอะ แต่ปัญหาคือของในการทำของสะสมเนี่ยมันแพงนะครับ อย่างพวกของ 3 ดาวตรงเนี้ยชิ้นหนึ่งคือ 3,000 แต้ม กวาดทีนึงใช้สิทธิ์พลังงานได้แค่ 50-80 แต้ม เพราะฉะนั้นพวกของ 3 ดาวเนี่ยเราอาจจะมองข้ามในเรื่องของการทำสมุดไปก่อน แล้วเลื่อนลงมา ทำพวกของ 1 ดาวก่อน 1 ดาวก็ได้ 2 ดาวก็ได้นะครับ แล้วถ้าเป็นมือใหม่อะไรพวกนี้เราไม่มีงบในการทำพวก 3 ดาวเนี่ยก็มาใส่พวกของ 2 ดาวที่อัพเต็มเลเวล30 แล้วก็ดาวเต็มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กว่าด้วยมากเช่นกัน แล้วก็ใส่ได้หลายตัว แล้วตรงนี้เนี่ยเวลาเราทำดาวก็คือจะทำยังไงใช่ไหมก็ไปในที่โรงตีเหล็กเหมือนกันนะครับ ไปโรงตีเหล็กมาที่การอัปเกรดของสะสม โดยการอัพดาวของสะสมก็คือการเอาไอเทมที่มีประเภทเดียวกันมาอัพดาว อย่างเช่นอันนี้เป็น trophy แพนด้าคลั่งใส่อันซ้ำกัน 1 อันเนี่ยมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ด้านล่างเพิ่มขึ้นแต่อันนี้มัน 5 ดาวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอันที่เป็น 3 ดาวแล้วกันนะอ่ะใส่ trophy แพนด้าคลั่งไปนะครับใส่ 1 อันนะครับ ดาวไม่เต็มแต่กินแล้วเนี่ยหลอดตรงนี้ยังอยู่นะก็คือถ้าใส่ไป 2 อันก็จะขึ้นเป็น 4 ดาวนะครับส่วนจาก 4 ดาวเป็น 5 ดาวเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 3 อันเนาะจากตรงนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกของที่มันเป็น 2 ดาวเนี่ยมันจะอัพได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ดาวนะครับก็ใช้ของเหมือนกันเลยนะครับอ่ะจาก 2 ดาวขึ้นเป็น 3 ดาวเนี่ยก็คือใช้ 1 อันใช่ไหมแล้วก็จาก 3 ดาวขึ้นเป็น 4 ดาวเนี่ยก็คือใช้ 2 อัน แล้วก็สูงสุดมันก็จะตันอยู่ที่ 4 ดาวเนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นอันที่1นะครับผมอัน 1 ดาวเนี่ยก็ใช้ซ้ำกันไปเลย รู้สึกว่าใช้ซ้ำอันนึงเนี่ยก็จะทะลุไปเลยนะทะลุ 2 ดาวเกือบขึ้น 3 ดาวก็ใช้ประมาณ 2 อันน่ะก็ขึ้นได้สูงสุด 3 ดาว ส่วนในเรื่องของสะสมในตรงนี้เนี่ยสมุดความรู้ก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะพลังโจมตีด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะดูไม่เยอะนะครับผมแต่ก็ส่งผลประมาณหนึ่งอันนี้ในส่วนแรกนะครับผมในส่วนของไอเทมต่อมานะครับส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของคอลเลกชัน เนี่ยมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะทำค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับทำค่อนข้างที่จะยากหน่อยแล้วก็ใช้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ใช้ทองเพิ่มมากขึ้นใช้ค้อนตีบวกเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแค่2ประเภทเท่านั้นนั่นก็คืออาวุธเครื่องประดับ ตรงนี้ก็คือจะรวมไว้เป็น1อันกับอีกอันหนึ่งก็คือพวก costume ที่เป็นชุดนะครับชุดเท่านั้นอุปกรณ์ไม่เกี่ยวเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไอเทมชิ้นเดียวตีบวกเป็นเลเวล60 ก็คือพวกอุปกรณ์ประจำตัวนั่นแหละ ชิ้นเดียวตีบวกเลเวล60 ก็ได้มาแล้วประมาณ 0.5 ถึง 1%แต่ถ้าหากว่าเป็นไอเทมที่ไม่ใช้เป็นของประจำตัวเนี่ย ก็จะมีการทำครบเซตก็จะได้มา 0.5%นะครับเลเวล60 5 ดาว 3 อัน 4 อัน อันนี้โจมตี 0.5 โจมตี 0.5 ป้องกัน 0.5 อะไรก็แล้วแต่ก็จะว่าไปเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ย อันนี้สำหรับสมุดของเขาอันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นนะ แน่นอยู่เพราะว่าเต็ม 216 อัน แต่เขาทำไปแล้ว 165 ขั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพลังโจมตีเพิ่มมา 51%เลย อันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 70-80%นะ ได้มา 51 เปอร์ ป้องกัน 24 เปอร์ แล้วก็พลังชีวิตอีก 28 เปอร์ มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเริ่มมีความแตกต่างกับของตัวเองมากแล้ว ทีนี้ลองไปสำรวจ ID ตัวเองดูว่าสมุดของเราเนี่ยกับของคนนี้ที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยมันแตกต่างกับของเราเยอะไหม แล้วเปอร์เซ็นต์มันต่างกันเท่าไหร่ นั่นคือคำตอบที่ว่าทำไมในคอลอสเซียม ตัวละครเหมือนกันของเหมือนกัน แต่ว่าพลังเขาเยอะกว่ามาก อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันเยอะนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นของประมาณตามนี้แหละ ของยิ่งดาวน้อยหน่อยก็จะเพิ่มน้อยหน่อยนะครับ แต่ขั้นต่ำ 0.2 เปอร์เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แล้วของบางอย่างทำไม่ยาก แต่ว่าสิ่งที่ยากเลยก็คือ การทำให้มันเลเวล 60 ทุกอัน เพราะว่าต้องใช้ทอง กับค้อนจำนวนมาก แต่แน่นอนว่าในกิจกรรม 4 ปีที่จะมาในวันพรุ่งนี้เนี่ย มันจะมีการลดราคาของร้านตีบวกอยู่นะครับ ในราคาของร้านตีบวกเนี่ย หากเอาค้อนเขียว ไม่ใช่ค้อนเขียว หากเอาค้อนตีบวกเนี่ยไปอัพเลเวลทองเนี่ยมันจะลดราคาในการตีบวกลง 50% ซึ่งมันทำให้การตีบวกแต่ละอันเนี่ยราคาถูกลงมาก และการอัพดาวเองเนี่ยก็ลดราคา 20% นะครับผมก็จะทำให้ทรัพยากรในการอัพดาวเนี่ยก็ถูกลงด้วยเช่นกันนะครับอ่ะสำหรับ 2 อันนี้เนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของคอลเลกชันหลักๆคอลเลกชันของ costume ก็เราก็จะมาซื้อจากที่นี่แหละนะครับที่จะเพิ่มในเรื่องของสมุดหน้าแรกใช่ไหมก็อันไหนราคาถูกๆก็เหมาไปเลยถ้าหากว่าสนใจแค่ในเรื่องของสมุดอย่างเดียว 300 ต่อชิ้น 300 ต่อชิ้น 300 ต่อชิ้นเพิ่มหน้าแรก แต่มันยังมีในเรื่องของเซตคอลเลกชันด้วย ซึ่งในเซตของคอลเลกชันเนี่ย มันจะมีทั้งแบบที่อยู่ในร้านค้าลดราคา และมันจะอยู่ที่ costume ใหม่ๆ บางอันด้วย อย่างเช่น บางอันที่มีหรือว่าไม่มีเนี่ย เราสามารถกดเปิดมาสักอันได้ แล้วก็ดูในส่วนของที่เขียนว่าคอลเลกชันตรงนี้นะครับ ถ้าอันไหนมีคอลเลกชันมันก็จะเขียนว่ามีอย่างเช่นบางอันมีไหม อันไหนบ้างอ่ะมีเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ส่วนใหญ่เขาน่าจะซื้อไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็คือไม่มีหมดเลย แต่เอาเป็นว่าให้รู้ว่ามันมีแล้วก็มันเพิ่มเยอะนะครับ ซึ่งมันเพิ่มอะไรเท่าไหร่บ้างก็มาดูตรงนี้ อันนี้หาครบนะครับผมเพิ่มป้องกัน 0.5 อันนี้เขายังไม่ได้หานะครับ ยังขาดอันนึงอยู่ในรางวัล Clear World แล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหม 0.5 นะครับผม อันนี้ก็ 0.5 อันนี้ก็ 0.5 ซึ่งแต่ละเซตเนี่ยมันเพิ่มค่อนข้างเยอะมาก อันนี้ขาด Clear World ของด่านแรกๆหมดเลยเนี่ยที่ยังไม่ได้เก็บนะฮะ 0.5 0.5 0.5 หมดเลย ก็ลองคิดสภาพว่าถ้า ID เนี้ยเก็บต่อ ตรงเนี้ยป้องกัน 0.5 แล้วถ้าไปเก็บชุดนี้มาให้ครบนะครับในการ Clear World อันนี้ก็ป้องกันอีก 0.5 ป้องกัน 1 เปอร์ละใช่ไหมอันนี้ก็เลือดอีก 0.5 นะครับผมโจมตีอีก 0.5 เนี่ยมันได้มาหลายเปอร์แล้วนะเอาจริงเนี่ยได้มาหลายเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้สมุดของเราเนี่ยเติบโตขึ้นเยอะแล้วก็เก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับจากตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเกี่ยวในเรื่องของการทำสมุดคอลเลกชันทั้งหมดและการทำให้ ID เติบโตขึ้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะสำหรับน้องๆมือใหม่เนาะ